สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ Tune Sittha นะครับ ในรายการ American Life by Tune Sittha นะครับ วันนี้นะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้ผมได้ดูสภาพอากาศ ก็หลังจากที่ ทนทุกข์ทรมานกับ สภาพอากาศที่มีฝนเนาะ แล้วเมื่อกี้ก็เห็นว่าฝนหยุดตกพอดี ผมก็หิวด้วยนะครับผมก็กะว่าจะไปช้อปปิ้งนิดหน่อยที่ซูเปอร์มาร์เก็ตพอดีเลยนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ American Life by Tune Sittha นะครับ มีเพื่อนมีพี่มีน้องฝากกดเลยนะครับ กดให้หมดเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะครับผม โอเคครับ let's go.
โอเคครับทุกคนครับ และนี่นะครับก็คือการทัวร์เล็กๆ น้อยๆนะครับ ทัวร์ซุปเปอร์มาร์เก็ตในอเมริกานะครับผมหวังว่าทุกคนนะครับจะชอบวิดีโอนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ กับรายการ American Life by Tune Sittha นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม